สวัสดีเพื่อนชาว Gunner ขยี้ข่าวทุกคนนะครับ นี่ผมครับจะมาอัปเดตข่าวของสโมสรอาร์เซน่อลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับเป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะด้วยรวมไปถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางรีสเนลสันด้วยครับผม ความคืบหน้านะครับผมว่าที่นั้นรีสเนลสันจะอยู่ กับทางอาร์เซน่อลหรือเปล่านะครับ ไปดูที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกครับผมก่อนที่ไปดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ แม้กระทั่งการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางรีสเนลสันครับผม ไปดูนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมาผมเลโดทอสซาได้อันดับหนึ่งจาก ผลโหวตแฟนบอลอาร์เซน่อลทั่วโลกนะครับอันดับสองก็คือทางบุโยซาก้าอันดับสามคือกาเบรียลมาเตนเป็นนักเตะที่เราดึงเข้ามา แผนสำรองแผน B ครับนักเตะแนวรุกฝั่งซ้ายที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอยากจะได้ทาง มิเคลโมลิกนักเตะนั้นเลือกไปเชลซีอาร์เซน่อลก็เลยไปคว้าทอสซามาจากไบรตันค่าตัวก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายครับ จ่ายก้อนแรก ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์บวกออปชั่นเสริมประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านปอนด์ตามผลงานของตัวนักเตะนะครับ ว่าตอบโจทย์ตรงสเปคทุกอย่างอาจจะยิงประตูไม่ได้มากมายนะครับผมตอบเป็นกรรมแต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะสร้างแอสซิสต์ให้อาร์เซน่อลเยอะแยะมากมายในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำให้อาร์เตต้าผมจะต้องปวดหัวกุมขมับนะครับว่าเกมที่ต้องเจอกับทางลิเวอร์พูลนั้นจะเลือกใครเป็นสามประสานแนวรุกของทางอาร์เซน่อลครับ จบจากข่าวของทอสซาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมของอาร์เซน่อลครับต่อครับไปดูข่าวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับของทางรีสเนลสันกันมาครับผมล่าสุดครับผมก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้จากทางโรมาโน่นะครับผมขอบอกว่าตอนนี้เนี่ย การพูดคุยระหว่างอาร์เซน่อลและก็รีสเนลสันในการขยายสัญญานั้น น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น ช่วงจบฤดูกาลนี้เพราะตัวนักเตะผมจบฤดูกาลนี้เนี่ย เป็นจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นเพราะว่าสัญญาหมดแล้วครับผมหลายทีมทั่วยุโรปนะครับก็อยากจะได้ตัวรีสเนลสันเข้าไปร่วมทีมแบบฟรีแต่ทางมิเกลต้าผมชื่นชอบ แล้วก็ดีใจที่มีรีสเนลสัน ในทีมนะผมแล้วอยากจะให้นักเตะนั้นอยู่ทีมอาร์เซน่อลต่อไป มองว่าดีลตรงนี้ผมนักเตะอยู่ต่ออย่างแน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยรีสเนลสันก็เคยออกมาเปิดเผยก็พูดว่าอาร์เซน่อลครับผมเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเขาเขาอยากอยู่ต่อ หากมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่เข้ามาเนี่ยเขาพร้อมอยู่ต่อพร้อมเซ็นนะครับ เป็นนักเตะที่ไม่เคยออกมาปริปากบ่นสักคำนะผม แม้ว่าจะไม่รับโอกาสในการสนามมากนักนะผมในฤดูกาลนี้ก็คือเจ็บบ่อยด้วยแหละครับผมการพัฒนาการเล่นฟอร์มการเล่นก็ไม่คงที่สักเท่าไหร่แต่สามารถที่จะเป็นตัวโจ๊กเกอร์เป็น squad depth เชิงลึกให้ทางอาร์เซน่อลได้ครับผม คืออาจจะไม่ใช่เป็นนักเตะ ตัวจริงตัวสำคัญ แต่สามารถให้ลงมาสร้าง Impact ให้กับทีมได้นะครับ ก็ถ้าน้องอยู่ต่อครับผมรีส เนลสันอยู่ต่อมองว่าเหมาะสมครับ จบจากความคืบหน้าในการต่อสัญญาฉบับของทางรีส เนลสันครับ ต่อครับไปดูข่าวกองกลางของเรากันบ้างผมกองกลางตัวรับนะครับผมคือทางโอนาน่าครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยทางอาร์เซน่อลก็เคยอยากจะได้โอนาน่าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แต่ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้นเพราะอาร์เซน่อลนั้น อยากจะมองหา กองกลางตัวรับมาช่วยงานโทมัสปาเต แต่ไปซื้อเดแคนไลท์ในช่วงตลาดหน้าหนาว นักเตะอยากอยู่ต่ออยากช่วยสโมสรจนจบฤดูกาลไปซื้อมอยเซสไคเซโดจากทางไบรตันก็แพงเกินไป ก็เลยมีข่าวเชื่อมโยงครับว่า ตลาดซัมเมอร์นี้ก็มี list รายชื่อของทางโอนาน่าเข้ามาเกี่ยวข้องมีข่าวลือนะครับโรมาโน่นะผมออกมาตอบถึงประเด็นตรงนี้ว่า แฟนบอลหลายคนเนี่ยมีการสอบถามผมว่าโอนาน่าเนี่ยเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะที่อาร์เซน่อลนั้นจะดึงเข้ามาร่วมทีมหรือเปล่า แต่ตอนนี้ถ้าดูจากทีมเนี่ยก็มีทีมอย่างทางอาร์เซน่อลแล้วก็เชลซีที่ความใจที่ดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีม นักเตะรายนี้เนี่ยเคยเป็น list รายชื่อของทางเชลซีที่อยากได้ช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แต่ก็ไม่รู้ว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นการพูดคุยเจรจากันอีกครั้งหรือเปล่าอาร์เซน่อล ตลาดซัมเมอร์นี้การซื้อนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรับมิดฟิลด์ตัวรับนั้น จะไม่ใช่โอนาน่าแต่เป็นชื่อที่แตกต่างออกไป ค่าตัวทางโอนาน่าที่มีการประเมินไว้ ผมคิดว่าน่าจะตกที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งรายชื่อนักเตะที่แตกต่างไปในตำแหน่งกองกลางตัวรับเนี่ยอาร์เซน่อลมีใครครับ ที่เราคุ้นหูว่าผมไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับ ผมมองตาก็รู้ใจก็คือทางดีแคนไรท์เป็นเบอร์หนึ่งครับผมเบอร์สองก็น่าจะเป็นทางมอยเซสไคเซโดครับ เพราะว่าเพิ่มเงินถึงประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ครับ ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็สามารถดึงตัวดีแคนไรท์เข้ามาร่วมทีมได้แล้วนะฮะก็ปล่อยให้เชลซีไปเอาโอนาน่าครับผมอาร์เซน่อลขอจองดีแคนไรท์ครับเพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่า อยากได้โอนาน่าว่าดีแคนไรท์ก็ส่งคอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับ จบจากข่าวของโอนาน่าผมกองกลางตัวรับจากสโมสรเอเวอร์ตันไปกันต่อครับไปดูข่าวเกี่ยวกับกองกลางคนหนึ่งเหมือนกันครับผมกองกลางหมายเลขแปดนั่นก็คือทาง ยูริ เตเลมันครับล่าสุดครับผมก็มีข่าวเปิดเผยจากสื่อที่จะต้องฟังหูไว้หูนิดนึงนะฮะจากสื่ออย่างทางฟุตบอลอินไซเดอร์ออกเปิดเผยว่าอาร์เซน่อลครับผมตอนนี้กำลังมีการพูดคุยกับทางเลสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับดีลของทางยูริ เตเลมันนักเตะครับผมสัญญาจะหมดลงในช่วงจบซีซั่นนี้และทำให้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแต่ติดปัญหาตรงที่ว่านักเตะครับผมมีการเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงเกินไปทำให้อาร์เซน่อลผมจะต้องถอยกลับมาคิดครับว่า ดึงตัวเข้ามาฟรีจริงๆเนี่ยแต่ค่าเหนื่อยสูงมากๆขนาดนั้นเนี่ยจะคุ้มค่าเหนื่อยหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่าเพราะฟอร์มการเล่นของทาง ยูริเตมานั้นก็ไม่ได้ดี ใน สองสาม ฤดูกาลที่ผ่าน หลายทีมนะครับผมอยากได้เหมือนกันผมอยากได้ดึงตัวไปฟรีเพราะว่านักเตะนะครับผมถ้าย้ายทีมเนี่ยก็ต้องเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงอยู่แล้ว หลายทีมช่วงยุโรปเนี่ยก็ต้องมาคิดเหมือนกันครับว่านักเตะนั้นจะคุ้มค่าตัวหรือเปล่าก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่า สโมสรในพรีเมียร์ลีกครับผมก็อยากได้ยูริ เตเลมันเช่นเดียวกันแต่ถ้าติดปัญหาตรงที่ว่าค่าเหนื่อยมากเกินไปเนี่ยนักเตะอาจจะย้ายทีมต่างลีกก็เป็นสิทธิ์เป็นไปได้ครับเสียดายครับผมเป็นนักเตะที่อาร์เซน่อลนั้นติดตามดูฟอร์มมาอย่างยาวนานเคยพยายามเจรจาอยากดึงตัวผมแต่ทางเลสเตอร์ซิตี้ก็ตั้งค่าตัวไว้สูงเกินไปว่านักเตะนะครับสัญญาจะจบลงแล้วเหลือสัญญาไม่ถึงสามเดือนใช่ไหมครับตอนนี้เดือนเมษายนแล้วใช่ไหมครับก็ นะฮะถ้าดึงมาแบบฟรีๆเนี่ยต้องยอมทุ่มค่าเหนื่อยนะครับไม่รู้ว่าทีมไหนจะ พิจารณาเงื่อนไขตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามองในแง่ดีครับผมถ้าดึงนักเตะอย่างทางยูริเตมันเข้ามาร่วมทีมเนี่ยนักเตะไม่ต้องปรับตัวแล้วมากมายเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วรวมไปถึงก็เป็นนักเตะสัญชาติเบลเยียมด้วยจบฤดูกาลนี้แล้วก็มีนักเตะที่กลับมาจากยืมตัวอย่างทางอัลเบิร์ตเซมบี้โลคองกาก็เป็นนักเตะชาวเบลเยียมเช่นเดียวกันหรือแม้ทั้งแข้งป้ายแดงให้เราดึงเข้ามาร่วมทีมอย่างทางเรโดทอสซาก็เป็นเบลเยียมด้วย ต้องลุ้นกันว่าจะมีทีมไหนนะครับยื่นข้อเสนอยื่นค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อและตัวนักเตะยอมรับในท้ายที่สุดครับ จบจากดีลของทางยูริเตมันครับผมไปกันต่อครับไปดูข่าวกองกลางคนนึงครับผมวันนี้กองกลางเยอะเหลือเกินนี่เป็นกองกลางตัวรุกนะฮะคือทางแม็ค อลิสเตอร์ครับ ตอนนี้ผมก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากนักข่าวที่มีชื่อว่า เซซ่าหลุยเมโลนะครับอ๋อบอกว่ามีสามทีมในพรีเมียร์ลีกครับผมมีแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซน่อล สนใจจริงๆจังๆครับผมที่จะคว้าตัวนักเตะอย่างทางแม็ค อลิสเตอร์จากสโมสรไบรตันเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ซึ่งเขามีข้อมูลเพิ่มเติมครับว่ามีสองสโมสรที่มีการพูดคุยกับต้นสังกัดอย่างทางไบรตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการเปิดเผยครับว่าสองสโมสรดังกล่าวนั้นจะเป็นทีมไหนว่าการย้ายตัวครั้งนี้ผม สำหรับค่าตัวของทางแม็ค อลิสเตอร์เนี่ยน่าจะไม่ถูกนะครับผมเพราะว่านักเตะนะครับผมก็เป็นนักเตะตัวหลักเป็นนักเตะคีย์หลักของทีมไบรตันณขณะนี้งานก็โดดเด่นด้วยนะครับอันนี้เป็นการประเมินข้อมูลค่าตัวของตัวนักเตะครับผม เว็บไซต์ Transfer Market นะครับ แม็ค อลิสเตอร์ผมอายุ ยี่สิบสี่ ปี สัญญากับทางไบรตันเนี่ยเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า ค่าตัวที่มีการประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ล้านยูโรผลงานในฤดูกาลนี้ก็ ลงเล่นไป ยี่สิบสี่ เกมทำไปแปดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ ก็เป็นกองกลางตัวถล่มประตูครับผมตัวทำประตูนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมไหนครับผมถ้ามามองดูอาร์เซน่อลกองกลางตัวรุกของเราเยอะเหลือเกินนะครับ ดูในการดึงตัวแม็ค อลิสเตอร์เนี่ยถ้าดึงเข้ามาจริงๆเนี่ยไบรตันก็ต้องตั้งค่าตัวไว้สูงมากๆอย่างแน่นอนเพราะสัญญานักเตะนั้นยังยาวอยู่ยังเหลือยาวอยู่นะครับผม สี่สิบสอง ล้านยูโรเนี่ยผมว่าอาจจะต้องคูณสองครับผมอาจจะตกไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ ล้านยูโรก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับก็เพื่อนๆอยากได้หรือเปล่า เป็นผมผมไม่ค่อยอยากได้นะผมเพราะว่าเราเนี่ยถ้าเรามามองรายชื่อนักเตะของทางอาร์เซน่อลที่เป็นนักเตะตัวทำเกมตัวรุกตรงกลางสนามผมมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ย มี กัปตันทีมของเราอย่างตามมาตินโอเดนการ์ดมีเอมิลสมิธโรมีฟาบิโอเวล่าอีกนะครับ มันเยอะเหลือเกินผมในตำแหน่งนี้ผมมองว่าอาร์เซน่อลนั้นน่าจะ ซัมเมอร์นี้เนี่ยน่าจะไปหากองหน้าคนหนึ่งฟูลแบ็กคนหนึ่งกองกลางตัวรับคนหนึ่ง สามตำแหน่งนะฮะ เพื่อนอยากได้หรือเปล่าผมแม็ค อลิสเตอร์ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวกองกลางจากสโมสรไบรตันอย่างแม็ค อลิสเตอร์ครับผมไปดูเก็บตกฮะก่อนเริ่มเกมอาร์เซน่อลเจอทางลิเวอร์พูลผมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลเตะสี่ทุ่มครึ่งคืนวันอาทิตย์นี้ครับก็เป็นการพูดถึงข้อมูลที่มีการคาดการณ์ครับว่า อาร์เซน่อล ในแผงเกมรุกสามคนเนี่ยด้านหน้าสามคนเนี่ยจะเป็นใคร ทีนี้ครับผมทาง Twitter ชื่อ Gunner นะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับผมว่าหากมีการจัด นักเตะในตำแหน่งตัวรุกสามคนเนี่ยเพื่อนๆหรือว่าแฟนบอลเนี่ยชอบ แผนไหนมากกว่ากันครับ แผนแรกครับผม ให้กาเบรียลเจซุสนะผมเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าในลูกฝั่งซ้ายกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ฝั่งขวาบูโยซาก้าครับ แผนที่สองครับผมก็คือ กาเบรียลเจซุสครับผมยังเป็นกองหน้าตัวเป้าเปลี่ยนเพียงแค่กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ออกไปแล้วก็เอาเลโดทอสซามาเป็นในลูกฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังเป็นบูโยซาก้ายึดตัวจริงเหมือนเดิม แผนที่สามผมซ้ายกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ฝั่งซ้ายบูโยซาก้าฝั่งขวาแล้วเปลี่ยนหน้าเป้าเป็นเลโดทอสซาครับผมถอดกาเบรียลเจซุสออก แผนสุดท้ายผมแผนที่สี่ก็คือกองหน้าตัวเป้ายังใช้กาเบรียลเจซุสลูกฝั่งซ้ายเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ฝั่งขวาเป็นเลโดทอสซาครับ เพื่อนชอบแผนไหนครับผมถ้าเป็นผมนะครับผมชอบแผนที่หนึ่งนะฮะ คือใช้กาเบรียลเจซุสมาเป็นกองหน้าตัวเป้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เป็น ในลูกฝั่งซ้ายแล้วก็บูโยซาก้าน้องรักของเราเป็นในลูกฝั่งขวาครับเพื่อนชอบแผนไหนก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซน่อลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของคลิปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันครับผม